คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแอป Tracking Calories ที่ผมใช้อยู่นะฮะชื่อว่าแอป My Fitness Pal นะครับ ก็เป็นแอปที่ค่อนข้างดีนะฮะ ในส่วนแรกผมจะให้ดูการแบ่งแคลอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเข้าไปในบัญชี แล้วก็ไปที่ update goal อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Nutrition Goal ตรงนี้จะมีแคลอรี่ carb โปรตีนอะไรพวกนี้นะกดเข้าไป นะครับเพื่อนๆจะต้องไปคำนวณแคลอรี่มาก่อนนะว่าเพื่อนๆต้องการแคลอรี่เท่าไหร่แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเพื่อนก็แบ่งได้ว่าจะเอา carb กี่เปอร์เซ็นต์โปรตีนเท่าไหร่ fat เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ เพื่อนก็สามารถที่จะ มาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ได้เลยนะครับคนก็จะคำนวณเป็น จำนวนกรัมมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันมันก็จะ ผมจะกลับไปหน้า นี้นะครับ ตรงหัวข้อไดรี่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เวลากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าตามาอย่างนี้นะครับ ว่าให้เพื่อนๆเนี่ย track เข้าไปใน breakfast lunch หรือว่า dinner อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปตรง calories remaining ข้างบนเนี่ย มันจะมีหัวข้อว่าเออวันนี้เพื่อนๆกินไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ nutrient ตรงนี้นะครับว่าสารอาหารที่เพื่อนๆกินเข้าไปเนี่ยโปรตีนกี่กรัมแล้วในวันนี้ครับกี่กรัมแล้วในวันนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้แค่ macro ก็อันนี้ครับ ก็ เหมือนหน้าเมื่อกี้ครับ แต่ว่ามาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนๆดูเท่านั้น